จับมือกันให้แน่นแล้วเตรียมวิ่งให้สุดชีวิต
ห้ามปล่อยมือพี่นะรู้ใช่ไหม
ความสยองระทึกในป่าช้าผีตายโหง เมื่อผีร้ายดักหน้า และคนชั่วร้ายตามไล่หลัง จะรอดหรือไม่รอดไปลุ้นกันต่อกับที่ชอบ
ตัวละครของเราต้องหนีทั้งคนหนีทั้งผีอยู่ในที่ที่หนึ่งดันหลงเข้าไปในป่าช้าเก่าแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยผีปลายทางของสองพี่น้องในเรื่องเนี่ยมันจะจบลงที่ไหนนะเราก็เลยคิดต่อยอดไปที่คำว่าที่ชอบมันเป็นคำไทยโบราณคำว่าให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบปลายทางของการหนีตายครั้งนี้คำว่าที่ชอบของเขาอ่ะจะอยู่ที่ไหนก็ต้องติดตามดูครับ
มันต้องมีสักที่ ที่สำหรับเราสองคน
จริงๆ เราเจอน้องแล้วเราเรารู้สึกว่าเราคลิก กับน้องเลยแหละ เราอยากมีน้องสาวนะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าน้องเขาก็เหมือนน้องสาวจริงๆแล้วแหละ <laughs> ทุกซีนอารมณ์มันต้องอยู่ตรงนั้นอะจริงๆ ทุกซีนก็ท้าทาย แต่ถ้าให้จริงๆอะหนูขอให้เป็นซีนผีเหยียบบนตัวหนูอะหนูต้องใส่เป็นเป็นเกราะเพื่อ save น้ำหนักวันถ่ายจริงๆอะพี่เขาก็ขึ้นมายืนบนตัวจริงแล้วก็เอามือมาอย่างเงี้ย ภาพมันยังติดตาถึงวันเนี้ยฝากสี่ป่าช้าด้วยนะคะ วันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ
ห้ามปล่อยมือพี่นะ รู้ใช่ไหม
Bismillahirrahmanirrahim.
สี่ป่าช้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์